นี่เป็นสระว่ายน้ำในบ้านนะฮะ ขนาดกว้าง3 คูณ 12 เมตรนะฮะ
หนูไปดูบ้านตรงนู้นนะไม่มีอะไรตรงที่ เขาจะหาบ้าน
ตอนนี้ประกาศขายอยู่นะฮะบ้านหลังนี้ ใครสนใจจะซื้อ ติดต่อมาได้นะครับ
3 ล้าน
ข้างนอกนั้นเป็นสวนนะฮะ
แต่ที่ขายไปหมดแล้วหนูบ้านหนูอยากได้บ้าน
มีสวนด้วยนะฮะ
ตอนแรกว่าจะไปเช่าอพาร์ตเมนต์
ตรงนี้ก็จอดรถได้นะฮะ
บ้านอะไรก็อยู่ แกบอกว่าอยู่ เก็บไม่ไหว
ข้างในครับเป็นห้องรับแขก นะฮะ
โลตัสบิ๊กซีต้องไปคุมเด็กไว้อย่างดีถ้าไม่ไปก็ไม่ได้
แล้วนี่ครูไปพม่านี่ตัวเล็กอยู่ พาไปอยู่ที่โลตัสบิ๊กซีด้วยถ้าไป
ไม่ได้อยู่เข้าเรียนแล้ว
อ๋อ
ที่โลตัสบิ๊กซีมีเด็กอยู่แต่ว่า
อ๋อเอาไปคุมเนาะ
ต้องไปคุม ไปวันละชั่วโมง
นี่ห้องนั่งเล่นนะ
ตั้งดีๆลูกตั้งดีๆ
ไม่ได้เออ
มองแบบนับผิดตะกี้มาห้าพี่เต้าแก้วอีกใบลูก
ข้างบน เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะ มีห้องน้ำด้วย
ดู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 คุณพี่
เหมือนชั้นลอยฮะ
แล้วข้างบนนี่สบายนี่ตอนเย็นลม
ขอคุณพี่ ไหนน้องดีดให้พี่ฟังหน่อย ไม่ได้เหรอคะ
เล่นให้ฟังหน่อยครับเร็ว
โอ้โอ
แกเล่นจนเส้นตั้งเบี้ยวนะ
เล่นเลย
อ๋อ ไหนไหนไหนป๊าป๊าซื้ออะไรมาให้น้องรถบังคับเดี๋ยวไหนไหนลองบังคับให้คุณน้าดูสิคะ
รถมอไซค์ข้างหน้าที่กลับได้เลย
อ๋อจริงเหรอ
เดี๋ยวไปกลับรถโชว์พี่ก็หน่อย
ไหน ไหนโอ้โหป๊าป๊าซื้อให้ใหม่เหรอลูก ป๊าป๊าซื้อใหม่เหรอคะ ไหนไหนขับดูซิ เอาขับไปตรงนู้น
ทานข้าวกันมาหรือยังคะ
ยังครับเพิ่งเลิกงานพอดีเลย ก็เลยมาก่อนนะฮะ
อ๋อ